โม ก็คนนี้เป็นสถานเป็นชอบนี่แหละปีโป้
ชาวบ้านอีต่องยินดีต้อนรับทุกท่านสบายอากาศเย็นเด่นในตำนานเหมืองแร่
โห เจริญขึ้นตั้งเยอะแกทำไมต้องทำมันด้วย
ดีใจไหม
ดีใจดีใจ
เหรออยู่นี้เลยไหม
อยากอยู่เดี๋ยวหาผัวทุกคนนะ
เมื่อกี้ไงที่ที่กวาด
อืม โอ้ยเจริญเยอะเลยเนี่ย
อ่าแล้วก็พิชิต สามร้อยเก้าสิบเก้า โค้งนะครับ สู่หมู่บ้านอีต่องเป็นที่เรียบร้อยนะครับ จากอดีตเหมืองแร่ที่เคยรุ่งเรืองอย่างมากนะครับ ก็ปัจจุบันก็ ปิดตัวลงนะครับ เหลือแต่เพียง แหล่งท่องเที่ยวยอดฮิตของจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ หมู่บ้านอีต่องนะครับ ก็สามารถท่องเที่ยวได้ตลอดปีทุกฤดูกาลนะครับ อากาศเย็นทั้งปีแน่นอนนะครับ แล้วก็ที่พักส่วนใหญ่ก็เป็นโฮมสเตย์นะครับ ไม่มีแอร์นะครับ วันนี้เราก็เลือกที่พักที่อยู่ติดริมสระน้ำนะครับ ก็ บรรยากาศดี นะครับ นักเที่ยวก็ต้องจอดรถบริเวณด้านฝั่งตรงข้ามนะครับ แล้วก็ ถือกระเป๋าข้ามมาเพื่อเช็คอินนะครับ เข้าที่พักโฮมสเตย์ที่เราจองไว้แต่ละที่ นั่นเองนะครับ หมู่บ้านอีต่องก็เป็นหมู่บ้านเล็กๆนะครับ ก็ไม่ใหญ่มาก ร้านค้าก็มีไม่กี่ร้านนะครับ ผู้คนที่อาศัยอยู่ก็เป็นทั้งชาวไทยและชาวพม่านะครับ ก็ส่วนใหญ่ของฝากที่นี่ก็จะเป็นพวกของทานเล่น ขนม เสื้อผ้าพื้นเมืองชาวพม่า แป้งธนาคา อะไรประมาณนี้นะ
ก็เดินลงไปมันก็จะเป็นลดหลั่นลดหลั่นกันไปเนี่ยเนี่ยอย่างนี้แหละ เนี่ยแต่เดี๋ยวนี้มันดีกว่าเดิมแล้ว
เหรอ เอามาก่อนเป็นไง มันลงไปไงล่ะ
มันก็เป็น step อันนี้สูงอันนี้ต่ำก็เป็นอย่างนี้แหละแต่ว่านี่มันดีกว่าเดิมเยอะ
อ๋อ ช่วงเย็นก็จะดูคึกคักหน่อยครับ เพราะว่ามี ร้านค้านะครับ ขายทั้งเสื้อผ้าพื้นเมือง อาหาร มีทั้งร้านขนาดเล็ก ร้านขนาดใหญ่นะครับ มีทั้งร้านอาหารทะเล ร้านหมูกระทะ เยอะแยะไปหมดเลย อารมณ์ก็ประมาณ เชียงคานแต่ว่าเล็กกว่านะครับ ตอนเย็นเดินชิลนะครับ เดี๋ยว ตอนนี้ก็ได้เวลาอาหารค่ำแล้ว นะครับ เดี๋ยวขอเวลา กินอาหารก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ขึ้นเนินช้างศึก เช้าวันนี้เราก็ขึ้นไปชมวิวไว้ตองที่เนินช้างศึกนะครับ ซึ่งเนินช้างศึกเนี่ยมันเป็นฐานปฏิบัติการของตชดนะครับ แต่ปัจจุบันก็เปิดให้ นักท่องเที่ยวสามารถขึ้นไปเที่ยวชมนะครับ สัมผัส บรรยากาศหมอกยามเช้า ชมวิว หมู่บ้านอีต่องจากมุมสูงนะครับ ชมวิวฝั่งพม่านะครับ แต่เส้นทางก็ค่อนข้างสมบุกสมบันพอสมควร ควรจะเป็นรถกระบะยกสูงนะครับ ห่างจากหมู่บ้านประมาณ ห้ากิโลขึ้นเขานะครับ จากนี้ก็จะพาไปชมวัด เหมืองแร่ปิล็อกนะครับ ซึ่ง อยู่บนเนินเขานะครับ ตรงลานจอดเฮลิคอปเตอร์ของหมู่บ้านอีต่องนะครับ ชมวิวหมู่บ้านในมุมสูง แล้วก็ ไหว้พระสักการะเจดีย์ศิลปะพม่านะครับ ก่อนกลับก็ ขอพรนะครับ องค์พระธาตุเดินวนสักรอบหนึ่งนะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคล ครับ หมู่บ้านอีต่องเนี่ยนะครับ ก็บอกเลยว่าเหมาะสำหรับใครที่อยากจะใช้ชีวิต slow life นะครับ ให้เวลาเดินไปช้าๆนะครับ หาอะไรทำเรื่อยๆ เดินเล่นถ่ายรูปชมวิว นะครับ ซึมซับบรรยากาศ เมืองในหุบเขา รับรองได้ว่าที่แห่งนี้เหมาะสำหรับคุณแน่นอนครับผม